สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับช่างเพชรphetburiนะครับ ช่องช่างเพชรphetburiอีกแล้วนะครับ วันนี้มารีวิวตู้โฮมนะครับ ตู้โฮม เป็น 8 นิ้วนะครับ 8 นิ้วเฟสปลั๊ก นะครับผม 8 นิ้วเฟสปลั๊กนะครับ 1 คู่ sub 1 ดอกนะครับ เป็นชุด all in one นะครับ แต่เป็นแนวตั้งนะ ตู้นี้มีความสูง 42 นิ้วครึ่งนะครับ 42 นิ้วครึ่ง <coughs> ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงล้วนนะครับ มีปี 7 band ปีไม้นะครับ แยกนะ แล้วก็บลูทูธนะครับผม แล้วก็มี power 1 ตัว มีไฟ นิดนึงนะครับผมเรืองๆ กันไปตามสูตร เป็นตู้ใส่นะครับ สวิตชิ่ง 1 ตัว ชุดนี้จบอยู่ที่ 9,500 นะครับ ลูกค้าเน้นให้เสียงดีนิดนึงนะครับผม แล้วก็ขอให้ฟังเปิดร้องคาราโอเกะได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test เสียงกันดูนะครับ วันนี้เรามา test กันหลัง ร้าน นะ ที่โล่งนะครับ test กันหลังร้านนะ ไม่มีที่ไม่มีกล้องไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ เป็นที่โล่งๆนะ จะได้ เสียงจะได้ไม่รบกวนนะครับ เสียงหลังคาเสียงอะไรจะได้ไม่รบกวน แต่มีเสียงนกแทน นะครับ เดี๋ยวหาเพลงก่อน
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. Now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time. And oh my, I like your style. You make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So I say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hand, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life.
สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดี สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวสักครู่
ผ่านไปสอง
ขออภัยด้วยครับ สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีนะครับ พอดีออกมาข้างนอกแล้ว Wi-Fi ไม่ถึง เดี๋ยวลองฟังดูใกล้ๆ โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันนะ ชุดนี้อยู่ที่ 9,500 นะครับขอบคุณลูกค้าจาก ชะอำนะครับ อยู่ชะอำ phetburi นี่เอง นะครับผม อยู่ในพื้นที่อย่างนี้เดี๋ยวผมวิ่งไปส่งให้ถึงมือเลยครับ โอเค อันนี้เทสก่อนส่ง นะครับ ไปประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับผม ก็มีอะไรปรึกษาสอบถามเข้ามาได้นะครับเบอร์ 080 ครับ 932 ครับ 1997 นะครับ ใครสนใจชุดนี้ก็ 9,500 ครับ ครบๆแบบนี้เลย นะครับพร้อมส่ง เนาะ 9,500 นะครับมีสวิตชิ่งให้เสร็จนะครับลำโพง8นิ้วเป็นเฟสปลั๊กแบบนี้นะครับ เสียงดีๆก้องก้องกังวานเลยครับผม ไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับช่องช่างเพชรphetburiครับผม สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปส่งตู้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ